แล้วนะคะ ถ้าฝนบ่ตกนี่ก็สิไอเห็นผู้อื่นใส่คือหนูน้อยหมวกแดงนี่บัดอายใส่บัดคือพี่ปอบบ้านเฮาได้พอกินแล้วเด้อบัดนี้นี่เห็นบ่นี่
Yes, darling.
<laughs> เป็นงานเด้อเมื่อกี้นี่พุงยังพุงยังป่องอยู่เลย เมื่อกี้นี่พุงยังป่องอยู่เลยวิดีโอหันไปปุ๊บจอยปั๊บเลย automatic นะ <laughs> โอ้ยใหญ่
Voilà, c'est bon. Ok, you can, you can สวัสดีครับ
พี่น้องไอสวัสดีค่ะสามสี่เทื่อฉันลืมกดเพราะว่า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดป่าใหม่ป่างามขนาดเลยพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นแนวกันยุงบ่ให้เข้าหูนะคะไอเห็นผู้อื่นใส่คือหนูน้อยหมวกแดงนี่บัดอายใส่บัดคือพี่ปอบบ้านเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยากดอกไปค่ะทุกคนไปลุยกันเลยนะคะนี่จะเป็นป่าไอ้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 ว่าสิมาป่าตัวหกหกนี่ก่อนจะไปป่าสะอาดที่ขึ้นไปขึ้นมาไปนี่พ่อใหญ่ไปย่างน้ำระจับเพราะว่าป่าสวยงามนะคะ ทุกคนมานบ่มานกับบ่รู้เดี๋ยวไอ้ขอเจ้าทงเจ้าที่ก่อนเด้อคาถาหมานของข่อยได้อมรุกุกุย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 เพียงหมานแบบนี้ไปค่ะ เดินแบบทหารสิหนึ่งสองสาม
Yes. สวัสดีครับพี่น้องจ๋า I am going to search mushroom today. Ah.
ก้าวแรกเมื่อยเจ้าลูกชาย ตามแม่มาลูก <laughs> โอ้ยข่อยก็คือพี่ปอบแท้ยายข่อยก็ว่าข่อยใส่แล้วข่อยสิซื้อคือหนูน้อยหมวกแดงบ่ได้แม่เด้อข่อยเข้าใจผิดยาย มาค่ะทุกคนป่านี้สวยนะคะใส่เบิ่งป่าสวยมากแล้วก็เบิ่งหมูป่าดุดนะคะอ่ะปะสำหรับตัวอายนะถ้าป่าแบบนี้อายบ่ค่อยมักยากปานใดเพราะว่ามันเป็นป่าที่แบบเคยอย่างนะป่ามันงามแล้วคนก็สิมักมาย่าง แล้วมันหาง่ายพร้อม คือมันเห็นง่ายนะถ้าเขาเจ้าคือแบบย่างเข้ามากวาดสายตาถ้ามันมีเขาเจ้าก็เห็นเลยแบบนี้ ให้บ่ค่อยมักยากแต่ป้าป้าเพิ่นบอกว่ามันสวยโอเคก็พาเพิ่นมาเดินเนาะมันบ่มีไผสิเห็นหมดดอกเนาะยาย ถือตะกร้าคือนะเราโธ่มันมาเด้อเท้าไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอนจอน ปะโอ้ มันแห้งแต่ว่ามันมีทุกคนคอยบอกแล้วว่าหมานไผ่หมานมันมานี่จอน นี่แล้วก็นั่นด้วยนะคะสวยด้วยเดี๋ยวไอซิเป็นคนเก็บเพราะว่าพ่อใหญ่เก็บเพิ่นสิ เพิ่นเป็นคนเก็บที่แตกจ้ะ แตกกว่าอาย โอ้โหยองเจ้าของเมื่อกี้นี่ มีเอ่อ ป้าเพิ่นทักมาหาอายบอกว่าให้เอา โต๊ะนั่งให้ป้า
Uh, Corset shoe and then.
<laughs> นั่งเพิ่นว่านะ จะได้บ่เจ็บหลังขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าป้าเพิ่นบอกว่าปีนี้เพิ่นบ่ค่อยเจ็บ How is your knee this year?
Good.
นะคะ ปีนี้เพิ่นบ่ค่อยเจ็บเข่าปานใดเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงเพิ่นเด้อจ้ะเบิ่งนี่มุมเราจะเท่อคือบ่หล่อใช่ปะ You are so handsome. I am very glad to have husband like you. <laughs> ข่อยมัก มาลำมาลอยล่ะอายนี่ เพิ่นน่ะติดหาเห็ดกว่าฮอดอายเดี๋ยวนี้นะ อยากไปคุ้มเหมือนนี่ไว้ก่อน อายนี้เพื่อสิออกมาเดี๋ยวนี้เนาะด้วยความที่อายก็ตื่นมาสิบโมงเลยแหละเดี๋ยวนี้นะบ่ค่อยตื่นเช้าได้ ตื่นมาสิบโมง เพื่อสิเฮ็ดกินบ่ายสองพอ แต่ละมื้อ อือหืออันนี้คือไม่ต้องแบบว่าไปตากเลยป้าเอ้ย คือแห้งแล้วนะคะ ถ้าฝนบ่ตกนี่ก็สิเป็นแห้งๆเลยเด้อจ้ะ คือยังว่านะคะแดดนะ แดดสวีเดนแดดฝรั่งเศสนี่มันแห้งเลยจ้ะ
Mm, good.
นี่ไงป้า married me <laughs> สวีทกันนะคะ
Um, Attends. Minutes, hein?
ใช่ค่ะ
Five minutes.
ห้านาที
Boom.
ไปค่ะ ปูนเห็ดดินเห็ดน้ำหมาก กินได้ป่ะตัวนี้เบิ่งก่อนได้ ไอ้เบิ่งเห็ดนี่ไอ้ต้องเบิ่งขาด้วยจ้ะขาแดงไม่กินนะคะท้องเสียจ้ะ Sorry แม่นเห็ดนางรมบ่ไอ้บ่เคยเก็บเห็ดนางรมไอ้บ่รู้เด้อจ้ะไอ้ว่าแม่นอยู่เด้อแต่ไอ้บ่กล้าเก็บนี่ นางรมขาวบ่เหรอ ไอ้บ่เคยเก็บจักเทื่อเห็นแต่เขาเจ้าเก็บนี่ ถ้าไอ้ นี่ เป็นตาเอาไปต้มเนาะต้มยำน่ะแหม เฮ้ยเพิ่นอยู่ไปนี่แหละไอ้บ่มั่นใจ ประดับอันนี้ไปเนาะผู้ใดฮู้บอกในเด้อลักษณะเป็นกีบอย่างนี้เลยมันเห็ดนางรมอะ เห็ดนางรมหรือเห็ด เห็ดนางรมนะเนาะใส่พ่อใหญ่ไอ้เด้ เหี่ยไปใส่เห็ดดิน อันนี้ไม่ใช่เห็ดตะไคร้นะคะเคยบอกเห็ดตะไคร้ที่เพิ่นจะเป็นเกล็ดสวยกว่านี้จ้ะอันนี้เป็นตระกูลเห็ดหน้าแหล่ มันคือดอกอะไรอะเหมือนดอกกระเจียวเลย
I don't know.
อันนี้กินได้แต่แก่ พี่นอนเขากินแล้ว ปล่อยให้เขากินเนาะ หนังไก่ เวลาที่เขาหาเห็ดป่าใหม่ๆมันต้องใช้ความอดทนมาก เพื่อที่จะได้เห็ด แต่ว่ามันก็จะดีสำหรับปีต่อไป คือเฮาก็บ่ต้องย่าง เฮาบ่ต้องย่างหาแล้วปีต่อไปเฮาก็มาเอาตรงที่เคยเกิดเลย อันนี้แก่ มันนี้งามงามไหม อยากนอนเด้ถ้าบ่มีเห็บ ไปค่ะ ให้พ่อใหญ่ออกไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ ไปค่ะ เพราะว่าป่าเมื่อกี้นี่บ่มีเห็ดเลย ป่างามนะ มาป่าแบบเขาจะตัดแต่งใหม่นี่ I hope พ่อใหญ่บอกว่า เธอบ่มีสันนี่เธอต้องได้แน่นอนไป เบิ่งหมูป่าดุดขนาด บางเทื่อเพิ่นก็กินนะจ๊ะ พวกสัตว์ป่ามีเพิ่นก็กิน พวกเห็ดพวกหยังแบบนี้เนาะ หมูป่าเพิ่นดุด ฝนกำลังตกสองสามมื้อที่แล้วตกหนักเลย หยุดแค่สี่มื้อป่าแห้งละ แห้งไวขนาดเลย เพราะว่าแดดแห้งนะคะ ดอกนี้ เดี๋ยวเหยียบซ้ำ เหี่ยวอีก เอาสะเถาะบ่ใหญ่ดอกเด้อ ทำเป็นแบบนี้ มันเหี่ยวแล้ว <laughs> บ่มีหมู่พี่น้องจ้ะ มาป่าที่เท่าไรบ่รู้ ค่อยเมื่อย ดีแล้วว่าค่อยทาปาก แต่ค่อยมาทาปากนี่ <laughs> ค่อยซีดหมดแล้ว ป่านี่แห้งไกล แห้งแห้งแล้ง สู้เฮือนเฮาก็บ่ได้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บอันนี้ดีกว่า เบิ่ง เบิ่งเห็ดป่านี่ก่อน เดี๋ยวสิไป มื้อนี้ลืมเอาไม้มานะจ๊ะ ยูทูบเบอร์ส่วน ช่วงนี้สมองไม่ค่อยมี สมองเลอะเลือน
It will give you vitamins.
วิตามินซี
Yeah.
นี่ อืมแทบพาวเวอร์เลย
<laughs> Ah, she will stop in five meters. <laughs> I was sure of that. <laughs>
เมื่อย ยังก็เมื่อยช่วงนี้เมื่อยเมื่อยเมื่อยไปหมานเพียง นี่นี่
No. <laughs>
You see?
Is it?
Yes.
No.
Yes.
Oh my God, yes.
เห็ดมันปู ดอกเดียวขอล้อตามทางเลยจ้ะบางเทื่อก็ได้อย่างตามทางเลยจ้ะเมื่อยแล้วอืม คุณป้าชอบกิน กินบลูเบอรี่แบบนี้นะมันจะมี feel อร่อยนะคะทุกคน อร่อยกว่าตักเพราะว่าตักนะเขาจะตักไปเฮ็ดแยมเนาะแต่เราเราอยากกินเป็นเม็ดแบบนี้เขาต้องมาปิดเอาแบบนี้ มันจะมี feel แบบแซ่บอะ ยาย
You have to take the machine. Huh?
บ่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 มาชงมาชีนหรอก one by one นี่แหละ
You have a bag?
ไม่เนาะ
You don't?
กัน ให้มีกำลังวิตามินก่อน
Mm.
อร่อยไหมคะ
Mm.
อร่อยไหม Not bad เนาะ
Yeah, they are very nice one. Big size. Huh?
อืมอืม
It's enough for me. This is good for the eyes.
Really?
Yeah, to see at night.
อืมแม่บอกว่า
Mm.
ดีสำหรับสายตา มันก็สิคือผักบุ้งบ่สายายเนาะ พอปะมาได้ปะเนี่ยอืมคุณแห่งดก
Quoi?
บลูเบอรี่ป่าสุดท้ายของมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บราสเบอร์รี่แล้วก็สิเมื่อดอก เป็นคือจังไดก็บ่จักมื้อนี้ไปะอย่าเพิ่งท้อยาย ดอกอีหยังนะ เจอป่าบลูเบอร์รี่ดกแล้วบัดนี้ แต่ว่าไกลซะเหลือเกิน เก็บกินได้อยู่เด้อจ้ะ แต่ตัก ตักแล้วมันเละเนาะ ถ้าไปปั่นได้อยู่ ดกแฮงพาพ่อใหญ่มา มันบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดดูสิ ดกมาก เก็บกินก่อน เพิ่มพลัง พาพ่อใหญ่มาตักบ่ฮะพอได้กินได้นี่ เก็บใส่ถุงก่อนเด้อซะเก็บเป็นหมากเอาเด้อจ้ะไอ้ไว้กินแบบนี้ ใส่ถุงก่อนแนวตักก็มีแล้วจ้ะเคยบอกเนาะ แต่วันนี้อายอยากปิดเอาเบิ่งนี่ป๊าดดกแฮงเสียเมื่อกินแบบนี้อะนะเนาะยายเนาะมื้อนี้บ่แม่นว่ามื้อของข่อยดอกอายุงข่อยลืมเอาแนว เอ่อ พันหน้าเจ้าหญิงข่อยมา อยู่ในรถ ดกแฮงไหมใหญ่พร้อม เมื่อกี้นี่เห็บขึ้นหน้าเลยอะขนาดว่าซีดกันเห็บแล้วเด้อโอ้ แต่ละมื้อสองสามตัวสองสามตัวเห็นบ่มันสิหมากสวยกว่าตัก ตัก แต่ถ้าสมมติเราเอาไปเฮ็ดน้ำปั่นเราก็ตักเอาจ้ะต้องมีความขยันปั่นได้จ้ะคกหนึ่งนี่เป็นสามสิบสี่สิบผู้ใดนี่เนาะ ประวัติศาสตร์ได้เห็ดสิบดอก <laughs> เบิ่งเทิงแบบนี้สิฮู้ว่าดกบ่ดก เพราะว่ามันอยู่ใต้ใบ ต้องหงายใบเบิ่ง ได้พอกินแล้วเด้อบัดนี้นี่เห็นบ่นี่ ความพยายามระเบิดนี่ยาย ฝึกความอดทน แล้วเราก็ได้หมากงามพร้อม ถ้าสมมุติเราอยากปั้นนะเราต้องมาตัก แต่ถ้าสมมติเราอยากกินเล่นแบบนี้คืออายนี่มักกิน เล่นๆนี่ต้องเก็บเอามันเห็นบ่หมากมันสิงามขึ้นในห้างเลย ยายเพราะว่า คนมาติดตามมายาย สำเนียงเจ้าคือคนสวรรณเขตแท้เพราะว่า คนลาวนะสิว่าคอยเป็นหมู่ยายพร <laughs> ให้เป็นคนสกลนะจ๊ะสำเนียงก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ก็บ่ได้แม่นว่าคนลาวสิสำเนียงคืออายหมดเด้อจ้ะ คนลาวก็ถ้าอยู่ติดฝั่งอุบลเพิ่นก็สำเนียงคืออุบล ทั้งท่าแขกทางนครนี่สำเนียงก็จะเหมือนคนนครพนมสกลนครนะคะ อืม ถ้าอยู่ทางเอ่อสุรินทร์อย่างมันนี่ก็สำเนียงกินกินไปไปคือกันคือบ่าวบอยเนาะสำเนียง นะคะ จังหวัด เอ้ย ประเทศลาวเพิ่นก็มีหลายสำเนียงคือกันนะคะ คือ กับ ประเทศไทยเรานี่แหละ อันนี้ใหญ่เนาะ ส่วน ข้อยนี่ เป็นคนสาวสกลอำเภอกุสุมาสาวโซ่จะเว้าภาษาโซ่นะคะ แต่อันนี้บ่แม่นภาษาโซ่เด้อจ้ะเป็นภาษา เว้าของคน สกล เจ้าก็บ่เว้าภาษาโซ่ซะถ้าเจ้าเป็นสาวโซ่ ถ้าอ้ายเว้าไปสิบ่มีไผ รู้เลยนะคะ นอกจากคนท้องถิ่นเนาะ คนพื้นที่ ภาษาโซ่คล้ายๆกับภาษาส่วยนะคะ ทุกคน เขมรนะคะ คล้ายๆกันจ้ะ นี่ทุกคน ความเพียรพยายามนะคะ ไปไอออกได้บัดนี้ได้ สิเมื่อแล้ว มันบ่คือแม่มื้อนี้นะ มาป่าไก่คิดว่าสิได้เก็บเห็ด ให้พี่น้องเบิ่งสุดท้ายก็ บ่ค่อยวิดป่าเก่าๆดอกจ้ะที่ได้เห็ดเนาะ เห็ดผึ้ง หึ เห็ดผึ้งอะไร โอ้ย อีเมเอ้ยข้อยเลยตกใจหมด เห็ดผึ้งขาลาย ขาลาย ขาลายตะข่าย เห็ดผึ้งขมนะไหมในอีดอกนึง ไปบันนี้ออก คนที่เขาเจ้าแคร์เฮาอะนะคือปานเพิ่นออกมาปุ๊บเนี่ยเพิ่นสิเบิ่งสีหน้าอายว่าอายได้เฮ็ดหรือบ่ได้เฮ็ดบัดนี้เพิ่นบ่อยากให้อายหน้าจอยแต่อายพยายามยิ้มคืออายบ่ได้ซีเรียสแต่เพิ่นอยากให้ได้นะเพราะว่ามันมาไกลนะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ได้บลูเบอรี่แป๊บเดียวนึงเดี๋ยววันนี้อายก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆด้วยจ้าเด้อบ๊ายบายขอบคุณค่ะ